บีบี แชร์หน่อยได้ปิดงานหน่อยปิดจ็อบหน่อยมีอะไรดีๆไหม
ครับครับเสี่ยก็ ช่วงนี้ช่วงนี้เราก็เรามีประสบการณ์กันแล้วนะครับ
ครับ
อ่ามีประสบการณ์แล้วจากจากปีก่อนนะผมจำได้หลายๆเรื่องนะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราเรียนรู้จากประสบการณ์ปีที่แล้วนะครับตอนเนี้ย เอ่อร้านค้าอย่างที่เสี่ยบอกร้านค้ากลับเป็นโอกาสร้านค้าตามหมู่บ้านเนี่ยเราปีแล้วเราก็รู้ตอนตอนมีโควิดเยอะๆเนี่ยร้านค้าตามหมู่บ้านเนี่ยขายดีมากเพราะคนอยู่บ้านกันเยอะนะครับก็ผมก็โฟกัสให้ให้เอ่อเอเย่นเนี่ยพยายามพยายามเก็บจุดนี้ด้วยนะครับและและอีกอีกส่วนหนึงคือนาโนเนี่ยที่หลายๆคนเริ่มเริ่มหยุดกันแล้วนะก็มาปลุกมาปลุกให้พยายามกันให้มากขึ้นเพราะนาโนแปลงร่างได้อย่างที่เมื่อกี้ใครบอกอะนาโนแปลงไปเป็นเอเย่นน้อยนะนาโนแปลงไปเป็นเซลล์พาร์ทไทม์ก็ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ปีนี้เราอาวุธอาวุธเราเยอะมากนะอาวุธเรามีทั้งไฟดงไฟแดงเอเย่นน้อยเยอะมากทำให้โอกาสที่เราเราจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปแบบผู้ชนะไม่ยากเลยครับเตี่ย อย่างศูนย์ของผมเองตอนนี้ก็นาโนก็มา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 เรื่อยๆนะเพราะเราเราหาเรื่อยๆเอเย่นที่จะมีปัญหาตอนนี้คือเอเย่นที่ หาคนไม่ได้ หาคนไม่ได้แล้วก็ ไปงงกับงานเก่า อ่าอย่างที่ผมเอ่อไปตะเวนดูงานของภาคตะวันก็ยังมีบางเอเย่นที่ยังไป ยึดติดกับงานเก่าคือคือไปไปวุ่นวายกับเซลล์เก่าอ่ะโดยที่งานใหม่มันยังไม่เข้ามาหรือเครียดมากพวกนี้จะจะเครียดมากงานนาโนก็ไม่มีงานไฟแดงก็ไม่เกิดงานเอเย่นน้อยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็จะมีปัญหาผมก็เลยผลักดันให้ทุกคนเนี่ย เอางานเก่าพับเก็บไว้ก่อนบางส่วนนะตอนนี้อัดงานใหม่เต็มที่เลย งานใหม่งานไฟแดงงานนาโนงานเอเย่นน้อยเนี่ย อัดเข้ามาจนจนยอดใหม่ๆพวกนี้เอามากบยอดเก่าไปหมดทำให้ความเครียดจะจะน้อยกว่าปีที่แล้วเยอะครับเนี่ย
โอเค นะพี่ไก่ดีไหม ใช้เวลานานแล้วแต่ก่อนจบเนี่ย ผมอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับโดยเฉพาะพี่แว่น